ทำไมถึงต้องทำออนไลน์ในยุคนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พิมพี่นะคะ พิมพ์เคยได้ยินพี่คนหนึ่งเขาพูดว่าสตีฟ จ็อบส์ได้หยิบเอามือถือใส่ในกระเป๋าทุกคนไว้แล้ว แล้วมาร์กก็ได้รวบรวมผู้คนไว้ในแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการขายออนไลน์หรือการขายของในยุคนี้ก็ต้องเป็นออนไลน์เท่านั้นนะคะ เพราะว่าบนโลกออนไลน์ มาร์คที่ได้รวมคนทั่วโลกนะคะ ไว้ในแพลตฟอร์มหนึ่งแล้ว แล้วก็พิมพ์เชื่อว่าทุกคนมีมือถือมีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทุกคนก็เล่นมือถือเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะคะ พิมพ์และพิมพ์เชื่อว่าทุกๆเดือนเพื่อนๆก็จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตกันแล้วใช่ไหมคะ จะบอกว่าการทำออนไลน์ในยุคนี้มันไม่ใช่แค่ขายคนในหน้าปากซอยนะคะ แต่มันหมายถึงการขายคนบนทั่วโลกทั่วประเทศของเราเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าการใช้ชีวิตของเราแต่ละวันก็คือจะเกี่ยวข้องกับออนไลน์ทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะหิวข้าวอยากกินกาแฟแต่เราไม่อยากออกไปข้างนอกบ้านนะคะ เราก็แค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็กดแอป Food Panda Grab หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ เราก็สามารถสั่งข้าวสั่งกาแฟผ่านแอปแล้วก็ครึ่งชั่วโมงนะคะ สิ่งเหล่านั้นก็จะมาถึงหน้าบ้านเราเลยใช่ไหมคะ จะเห็นว่ายุคสมัยนี้คนเรามันเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วคุณจำได้ไหมคะว่าคุณไปธนาคารครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ตัวพิมพ์เองยังจำไม่ได้เลยค่ะ ส่วนมากเราจะใช้แบบผ่านแอปมือถือใช่ไหมคะ ไม่ว่าคนที่จะแบบโอนเงินไปให้ทางบ้านหรืออย่างเราก็จะใช้แอปผ่านมือถือใช่ไหมคะ จะเห็นได้ว่ายุคนี้มันเป็นยุคของโลกออนไลน์จริงๆใช่ไหมคะ การที่เราจะขายสินค้าออนไลน์ การที่เราต้องนั่งแพ็คของแล้วก็แบกของไปส่งที่ไปรษณีย์หรือว่าเคอรี่ มันหมดยุคนั้นแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้มันมีระบบ dropship นะคะ ที่ช่วยขายช่วยขยาย และเดี๋ยวนี้ก็มีแอปที่สั่งเราสามารถสั่งของในมือถือแล้วก็ให้บริษัทช่วยแพ็คของส่งของให้ถึงมือลูกค้าโดยที่เราไม่ต้องสต็อกของด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าการทำออนไลน์ในยุคนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่สะดวกสบายแล้วก็ความเสี่ยงน้อยมาก เสี่ยงน้อยมากตรงไหนคะ ตรงที่เราลงทุนครั้งเดียวแล้วก็ไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะ ยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เปลี่ยน คุณก็จะอยู่บนโลกใบนี้ยากนะคะ ยุคนี้มันเป็นยุคของโลกออนไลน์จริงๆค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรหรือทำอาชีพไหน ก็ก็เกี่ยวข้องกับออนไลน์ทั้งนั้นใช่ไหมคะ และพิมพ์จะบอกว่าโลกออนไลน์มันเป็นขุมทรัพย์ขุมทรัพย์หนึ่งจริงๆนะคะ ที่ใครก็สามารถมาหยิบจับเงินบนโลกออนไลน์ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ เงินอยู่ในบนโลกออนไลน์ คนก็อยู่บนโลกออนไลน์กันทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ แม้กระทั่งตัวเราเองนะคะ เพียงแค่คุณเปิดใจแล้วก็เข้ามาศึกษาในสิ่งที่คุณชอบ ในสิ่งที่คุณถนัด คุณไม่จำเป็นต้องมาขายสินค้าแบบพิมพ์ก็ได้นะคะ ขอเพียงแค่คุณเปิดใจ คุณไม่จำเป็นต้องออกจากงานประจำ เพียงแค่คุณแบ่งเวลามาศึกษาการทำธุรกิจออนไลน์ หรือว่าการมาหาเงินบนโลกออนไลน์นะคะ เริ่มจากไหน เริ่มจากสิ่งที่เราชอบ เริ่มจากสิ่งที่เราถนัดค่ะ แล้วก็แบ่งเวลามาศึกษาเกี่ยวกับการทำออนไลน์นะคะ พิมพ์เชื่อว่าบนโลกออนไลน์มีโอกาสอีกเยอะแยะมากมายที่รอคุณอยู่นะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากทำธุรกิจออนไลน์ หรือว่าอยากขายออนไลน์ หรือว่าอยากทำแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง สามารถทักมาสอบถามพิมพ์ได้นะคะ พิมพ์ยินดีให้คำปรึกษานะคะ สำหรับวันนี้พิมพ์ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ